ไปเปิดร้านต่อไปกันครับคุณผู้ชม กับร้านแชมป์บ๊ะจ่าง ร้านบ๊ะจ่างเล็กๆ แต่ยอดขายมหาศาลเกือบพันลูกต่อวัน เพราะที่เด็ดของร้านนี้คือบ๊ะจ่างที่มีเครื่องเยอะ ลูกใหญ่ ข้าวนุ่มแน่น และหอมใบไผ่พันธุ์พิเศษที่ใช้ห่อ
แล้วมันเปิดออกมาเป็นอย่างนี้เหรอคุณวิน
ทะลักมาก
อืมใช่ครับ
ฮะมันทะลักอย่างนี้เลยอะ
ไส้เต็มมากนี่ใหญ่กว่ามือหนู
ฮะ
นะ
นี่นี่
มันไส้ระเบิดจริง
อันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
หนูไม่เห็นข้าวเหนียวเลยนะ
เออมันมันแบบมีแต่ไส้เลยอะใช่ไหมเต็มไปหมด
มีแต่ไส้ให้
คิดแค่ร้อยยี่สิบครับ
นี
ๆโอ
อุ้ย
่เห็น
้
ครับ
ไหม
อย่างนี้ก็คูณสองไปก่อนเลย
เออ
อืม
เจ็ดสิบห้าค่อยว่ากัน
เออ
คุ้มคุ้ม
เออคือยังไงก็เจอแต่เครื่องนะเครื่องมันเต็มไปหมดเลยอืม
ผมผมกุนเชียงแล้วกันฮะ
กุนเชียงครับ
เออกุนเชียงนี่ผมได้ลูกอะไรเนี่ย
กุนเชียงฮะ
ไข่เค็มครับไข่เค็มมันมีสองลูกครับ
ไก่เค็ม เหรอเหรอ
อืม
ครับ
อืมก็ความนี่ไงข้าวที่มันจะเป็นเม็ด
ฮะ
ใช่ครับ
เนี่ย
แล้วก็ไม่เละ
ไม่เละไม่เละใช่ไหม
อืม
มันได้แน่นได้หอม
เป็นไงเป็นไง
ครับ
ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยมาก
อือหื
อร่อย
อ
เมื่อกี้ผมทานข้าวเหนียว
อ่ะ
ครับ
กับตัวกุนเชียง
อือหือ
กุนเชียงอร่อยโดยที่แบบว่าเหมือนไม่เคยทานกุนเชียงแบบนี้ที่ไหนอ่ะ
แล้วแล้วคุณคุณเชียงคุณคุณวินเอามาจากไหนล่ะ
กุนเชียงก็เป็นสูตรเราเองครับคุณอา
อ๋อคือทุกอย่างก็เป็นสูตรของเราหมดหมดเลย
ก็ทำเองด้วย
ใช่
เขาเข้ากันหมดเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
เขาเข้ากันได้หมดเลยไม่มีลูกโดดอะไรออกมาเลยมันได้มากดีมาก
คือ คือการการที่เขาเอาข้าวไปผัดก่อนนะมันทำให้มันไอตัวรสชาติมันเข้าไปในข้าว
อืม
ครับ
อืม
เข้าไปในข้าวแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของตัวพริกไทยอร่อยมาก
ในเครื่องเขาจะไหม
ครับ
อืมดีมาก
อร่อยอร่อยมาก
อ้าวจิ้มกุนเชียงอย่างเดียวอันนี้อร่อยเลย
ครับ
ลูกค้า
ลูกค้าบอกอันนี้อร่อยสุด
ให้ อันนี้อร่อยสุดเหรอ
อันนี้อร่อยสุดในบะจ่าง
เหรอ
อ้าวเมื่อกี้หนูลองชิมอร่อยจริงๆ
อุ้ย
อืม
อันนี้เผือก
เอออันนี้เผือก
อุ้ยเผือกอยู่ตรงกลางเหรอครับ
มันไม่เหมือนกุนเชียงทั่วไปมันจะมีรสชาติเฉพาะ
ครับ
ใช่ฮะ
แล้วมันจะแน่นนุ่มอะไรอยู่ในนี้
ใช่ครับไม่แข็งกุนเชียงไม่แข็งใช่ฮะนุ่มนุ่มมาก
ถ้าไม่แข็งไม่แข็ง มันจะนุ่ม
ครับ
อืมไปลองไปลองกุนเชียงใช่เลย
อันนี้เผือกนะฮะเผือก
อันนี้เผือกครับ
อืม
อืมลองเผือกนุ่มก็ไปอีกค่ะพี่ตา
อุ้ยเผือกหอม
แต่ แต่ว่าอย่าลองอย่างเดียวนะ
นุ่ม
กินให้หมด
ฮะ
กินให้หมดอร่อยอร่อยมาก
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ
ครับ
จานนี้ของใครฮะของของคุณวินฮะ
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยครับตัวนี้เรียกว่า
ฮะ
ฮะ
จักรพรรดิบ๊ะจ่างจักรพรรดิครับ
หืม
เอาแล้วมันคืออะไรอ่ะ
แล้วมันต่างยังไงฮะ
จักรพรรดิเนี่ยเราจะได้ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดบ๊ะจ่างแบบของท้องทะเล
เดี๋ยวอันนี้ก็
ก็สุดยอดแล้วนะ
สุดยอดแล้วนะ
ครับมีสุดยอดกว่าครับอันนี้สุดยอดกว่าด้วยวัตถุดิบหูฉลามเป๋าฮื้อกระเพาะปลา
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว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 
อยู่ในนี้หมดเลยเหรอ
พูดใหม่เลยพูดใหม่เลย
ครับมีหูฉลามครับ
หูฉลาม
มีเป๋าฮื้อครับ
เป่าฮือ
เป่าฮื้อ
ครับกระเพาะปลาครับ
เขามากลายเป็นบัอยู่ในบ๊ะจ่างนี้แล้วเหรอ
ครับ ใช่มีหน่อไม้ทะเลมีอินทผลัมมี
เฮ้ย
โอ้
ใส่เยอะกว่าเดิมอีกน่าจะเกือบเท่าตัวครับแล้วก็
เหรอ
มันจะมีส่วนผสมบางตัวที่แบบมันต้องมีอยู่แล้วอย่างเช่นกุนเชียงหมู
คุณยัง
ครับ
ไข่เค็ม
มีอยู่อันนี้อร่อย
ครับ
ตรงตรงนี้คือหูฉลามฮะหูฉลาม
ใช่ครับเขาปรุงรสแล้วมันจะปูมาแปะอยู่ข้างหน้ามีหลาย
โอ้โห
แล้วท่านจักรพรรดินี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
อย่างเลยครับ
หมื่นเป็นหมื่น
เพราะแพงมากนะ
มันทะเล
ฮะ
แล้วรวมเพื่อนด้วย
ครับ
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ครับราคาจริงๆก็คืออยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับ
ย่อมเยา
ตามราคาทะเลได้ได้หูฉลามด้วย
ครับ
อุ้ยอร่อยอร่อยมาก
อ๋อ
ฝากร้านแชมบาจ่างด้วยนะครับร้านแชมบาจ่างเนี่ยมีสองสาขา
จ้า
มีสาขาสุขุมวิทสามสิบหกแล้วก็มีอ่อนนุชยี่สิบแปดนะครับทั้งสองสาขาเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วส่งทั่วประเทศไทยเลยครับ